วันนี้มาดูสต็อกรถตู้กันหน่อยดีกว่านะครับโอ้โหหน้ายาวมาเยอะมากเลยว่ะสมัยก่อนตอนที่ช่วงแรกๆที่รถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวเข้ามาตื่นเต้นแล้วแบบว่าโอ้โหแม่งคันใหม่เข้ามาว่ะอยากแย่งขายตรงเนี้ยมึงไม่ขายกันให้หมดวะใช่ไหมขายกันไม่ทันแล้ว คนนี้เดี๋ยวก่อนนะทะเบียนอะไรอ่ะไม่คุ้นว่ะสามสามหนึ่งหกครับผมคันนี้เลขที่ออกก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมรถปียี่สิบเกียร์ออโต้นะใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูเอานี้ซีลยังไม่แกะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยซีลใหม่ๆแล้วดูเม็ดอาร์คแหวกให้เขาดูเลยเออแหวกแหวกแหวกใหม่ไหมใหม่ไหมไล่มาเลยเออนะอันได้เป็นเบาะใหญ่สามแถวผ้าม่านรอบคันคอนโซลเตี้ยมีแล้วพื้นปูเรียบร้อยสติกเกอร์เดิมๆส่วนเจ้าของไม่มีจ้า ท่านต่อมาปียี่สิบเหมือนกันนะราคาก็ drop ลงมาหน่อยตามสภาพและตามเลขไมล์นะราคาต่างกันนิดหน่อยอันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแต่สิ่งที่คุณได้มากกว่าคันนั้นคืออะไรรู้ไหมล้อใหม่นะจัดทรงลงแม็กเรียบร้อยยางสองสามห้าหกห้าขอบสิบหกยางดอกเต็มๆดูดิสะพานยางยังลึกๆอยู่เลยประตูเขาบอกว่าปิดเบาๆจึ๊บ อ่ะเป็นประตูดูดด้วยเหมือนเวนจูรี่นะครับผมภายในก็สะอาดสะอาดได้เป็นเบาะสีเบจมีที่พักกงพักแขนพกผ้าม่านรอบคันจอก็มีลำโพงก็ได้คอนโซลเตี้ยก็ครบปูพื้นเรียบร้อยสะอาดสะอาดและข้างหน้าได้เป็นเกียร์ออโต้เบาะหนังใหม่กิ๊บนะครับผมนะมีซับบงซับเบสให้เรียบร้อยนะและเม็ดอาร์คดูสิอ่า ใหม่กิ๊บเลยครับลูกค้าเป็นไงเมื่อกี้สองคันไปแล้วสีขาวทั้งคู่เลยเอาสีบรอนซ์สักคันได้ไหมสีบรอนซ์นี่ไงเจ็ดเจ็ดแปดสี่อันนี้ได้เป็นปีสิบเก้าลูกค้าค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นครับผมนะเมื่อกี้ผมบอกไปเท่าไหร่เก้า เก้าหกเก้าแต่ถ้าคุณมาหน้าป้ายถ้าคุณไม่ได้ดูคลิปนี้อยู่คุณจะโดนราคานี้เดี๋ยวหยิบให้ดู เก้าหกเก้าแต่ถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้เอาไปเลยครับผมนะล้านนิดๆถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้เอาไปเต็มๆเลยเต็มตีนแน่นอนนะครับผมซีลพลาสติกไม่แกะเม็ดอาร์คเนี่ยดูแม่งทุกคันแหละนี่เห็นไหม สวยๆเลยนะครับผมนะส่วนข้างหลังเบาะใหญ่สามแถวผ้าม่านรอบคันลำโพงก็ได้คอนโซลเตี้ยก็ครบที่ดับเพลิงก็มีนะแล้วนี่นี่พรมดักฝุ่นให้ไม่ใช่พรมดักฝุ่นด้วยทีพรมกระดุมนะอันนี้คือเจ้าของเก่าก็ติดตั้งมาให้นะครับผมนะผมไม่ได้ซื้อนะผมไม่ได้ลงทุนนี่ติ๊กเกอร์อยู่ทุกจุดเลยมึงจะดูทำไมติ๊กเกอร์แม่งประตูประตูน้ำเยอะแยะมันคือเครื่องการันตีว่ารถคันนี้ไม่เคยมีชนหนักเป็นความทำสีใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าติ๊กเกอร์นี้เดิมจากโรงงานสีบรอนซ์ไปแล้วนะหรือว่าใครจะเอาเป็นหน้าเก่าก็ได้นะโฉมไฟยงไฟย้อยนะหน้ากันดั้มมีสเกิร์ตเออหรือว่าหน้ากันดั้มแต่งวีมีทุกประเภทอะหาอะไรอยู่งบเท่าไหร่โฟกัสมาเอาเบาะเดิมเบาะวีแต่งวีเครื่องเบนซินเครื่องดีเซลมีทุกประเภทครบจบที่เดียวที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูใต้คลิปนี้แล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคอเริ่มแห้งสวัสดีครับ